มันเป็นอันตรายมากแบบสัตว์หรือเปล่าจะเป็นงูหรือเปล่าจะเป็นอะไรต่างๆเป็นนานาชนิดอะทุกคน ซื่อตรงนะคะน้องปานพูดน้องปานไม่พูดโกง เอฟ ซี นะคะน้องปานพูดจริงๆสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับน้องปานอีกแล้วนะคะวันนี้น้องปานก็เลิกจากโรงเรียนมาน้องปานจะมาถ่ายคลิป เอฟ ซี ดูด้วยกล้องใหม่นะคะวันนี้น้องปานก็จะมาถ่ายคลิปรีวิวธรรมชาตินะคะน้องปานจะพาทุกคนไปดูหมูกันค่ะหมูมันจะมีจักโตคะมาดูกันโอ้เข้ามาแล้วนี่น้องปานจะให้ดูนะนี่หมูสามตัวค่ะโอ้ทุกคนนี่อืมน่ารักมากตุ้ยมากค่ะทุกคนตุ้ยมากค่ะอืมน่ารักน่ารักดูกล้องทุกคนเห็นหมูไหมคะเดี๋ยวน้องปานจะพาไปดูอีกค่ะจะมีอะไรบ้างหมูตัวนี้นะคะอ่าหมูตัวนี้แม่ตู้ของแม่ตู้นะคะไปซื้อมานำน้องปานแล้วก็มาเลี้ยงต่อค่ะทุกคนสามตัวแล้วก็มีแมวด้วยแมวก็สามตัวค่ะมีดำส้มแล้วก็ขาวค่ะทุกคนอันนี้ก็กองเฟืองนะคะนี่กองเฟืองปั่นข้าวแล้วก็มีเฟืองออกมาให้เราค่ะโอ้ดูสิทุกคนเฟืองเยอะมากดูมีอีกนะอยู่ตรงนู้นด้วยตรงนู้นตรงนู้นทางออกไปเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นอย่างนั้น
ทำไม
โอเคค่ะทุกคนเราจะไปดูอีกโอเคค่ะย่างมาตรงนี้ก็จะเป็นบ้านนะคะนี่เป็นตูบบ้านนี่จะเป็นบ้านแล้วก็เป็นตูบย่างมาอีกก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ แบบธรรมชาติสวยด้วยค่ะทุกคน นี่ค่ะบรรยากาศตอนแลงๆนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน ก็จะทางหลังบ้านก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ทางหลังบ้านย่างมาอีก ไปซื่อตรงก็จะมีอ่า สวนยาง ก็กลายปีกก็จะมีสวนยางอีกด้วยนะคะทุกคน นี่ค่ะ นี่ปลูกดอกไม้ด้วย ตัวนี้มันจะตายแล้วนะคะ เนี่ยตัวนี้มันใกล้ตายเข้าแล้วอ่ะ ก็ยังสวยอยู่นะ อุ๊บ นี่ สวย หอมมาก หอมมากค่ะ อืม ทุกคน ทุกคนอยากให้น้องปานถ่ายคลิปอะไรคะ นี่น้องปานจะพาไป ซื่อตรงนะคะ น้องปานพูด น้องปานไม่พูดโกง เอฟ ซี นะคะ น้องปานพูดจริงๆ ถ้าย่างมาอีก มานี่อีกนะคะ ก็จะเป็นน้ำ น้ำนะคะทุกคน เดี๋ยวน้องปานจะพาไปดู นี่ อู้สวยมากเลยค่ะ อืม สวยมาก ย่างมาค่ะ เห็นไหมทุกคน น้ำเต็มมาก ดูสิ กลัวจะมีอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ อุ้ย กลัว อยู่ในกล้อง เอฟ ซี ก็เห็นไหมคะ อืม นี่เห็นไหม ไม่เคยมีใครจะไปเอาปลาเลยนะ ไม่เห็นเลย ย่าง เนี่ยมันจะมีอันไม้แขวนไว้อย่างนี้ใช่ไหม ย่างไปอีกก็จะเป็นสวนนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคน ถ้าย่างไปอีกน้องปานก็กลัวนะคะ เพราะว่ามันไกลจากบ้านมากเลยค่ะ แค่ย่างมาตรงเนี้ยนะ ยังกลัวแล้ว ทุกคนเห็นไหม มันมีป่ารกอย่างเงี้ยทุกคน เนี่ยรกมาก อย่างงี้น้องปานกลัวมากเลยนะคะ ว่าจะมีอะไรมาทำร้ายน้องปานนะคะ มันเป็นอันตรายมากเลย สัตว์หรือเปล่า จะเป็นงูหรือเปล่า จะเป็นอะไรต่างๆ เป็นนานาชนิดอะทุกคน นี่น้องปานจะเอามาให้ดูนะ อันนี้ก็จะเป็นหนาม ทุกคนดูนะ น้องปานจะไปกวนมันนะเนี่ย ทุยมันจะเข้า เห็นไหม มันจะรีบเข้าเลย เนี่ยตอนทำอิฐนะมันจะ มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ถ้ากวนมันไงอะ ถ้ากวนมัน ถ้ากวนมันนะคะทุกคน ดูน้องปานจะเอาตอนที่ น้องปานกวนมันนะคะเอาตัวไหนดีนะ ตัวนี้นะคะตัวนี้ค่ะ นี่ เห็นไหม มันจะรีบเข้าเลยอ่ะ ทุกคนเห็นน้ำน้องปานไหมน้องปานเห็นนะคะเนี่ยทุกคน มาอีกมันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเห็นไหมทุกคน มันจะเป็นอย่างเงี้ย อย่างนะตัวเนี้ยน้องปานไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอะไร ตัวเนี้ยนะถ้าไปกวนมันเยอะๆเดี๋ยวมันก็จะถล่มทับเราดูตัวนี้เลยค่ะ เนี่ยมันถล่มลงมา ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยแล้วก็ตัวเนี้ยมันต่างกันมากๆเลยนะคะทุกคนเห็นไหมมันต่างกันมากๆเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นบ่อน้ำไหลในยามฝนตกดุๆนะคะมันก็จะไหลไปตรงนู้น ก็จะมีหญ้าด้วย โอเคค่ะทุกคนหญ้าเนี่ยนะคะมันป่ง ดุๆมากเลยค่ะหญ้าเนี่ย นี่ หญ้า เห็นไหมทุกคน อันนี้ก็คือหญ้า ถ้าหญ้ามันป่งเยอะๆอย่างเงี้ยทุกคนต้องตัดมันทันทีเลยนะคะเนี่ย ต้องตัดมันทันทีถ้ามันป่งเยอะนะมันก็จะมีสัตว์ที่อันตรายมาอบโฮมกันอยู่ตรงนี้แล้วก็ถ้าเรา ย่างไปเราไม่รู้สึกอะไรเลยไหมแล้วอันตรายมันจะเข้ามา ทำร้ายเรานะคะทุกคนไม่ไม่ควร ให้หญ้าป่งขึ้นมานะคะทุกคนต้องตัดมันทันทีเลยค่ะ อืม เห็นไหมทุกคนบรรยากาศตอนแรงอ่ะชอบมาก เดี๋ยวนะน้องปานจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้ก่อนทุกคนดูหลับทุกคนห้ามกระพริบตาเลยนะคะ โอเคค่ะน้องปานอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ก็คืออะไรไม่รู้แต่น้องปานอะเล่นอยู่ตรงนี้ ชอบมากเลยค่ะ บรรยากาศสวย ทุกคนชอบคลิปนี้ไหมน้องปานะคะตั้งใจทำคลิปนี้มาให้ เอฟ ซี ดูเลยนะคะทุกคนทุกคนต้องติดตามน้องปาเลยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องปานค่ะ ดอกไม้ตัวเนี้ย น้องปานจะเอามาให้ดูนะว่าตัวไหนสวยกว่ากัน สีเหลือง โอเคค่ะ โอ้ดึงยากมากเลยนะ ดู ตัวไหนสวยกว่ากันคะ สีเหลืองหรือสีส้มกันดีนะ คอมเมนต์มาเลย อืม สวย ดูสิ มันต่างกันแต่ก็รู้สึกว่ามันสวยนะคะ ต่างกันก็ ไม่ เป็นไรถ้าไม่ดอกไม้อย่างนี้ อืม ถ้ามีดอกไม้อ้อมบ้านนะ สวยมากเลย อืม สวย น้องปานนะอยากปลูกดอกไม้อ้อมบ้านเลยอ่ะ มันสวยทำให้น้องปานมีความสุขแล้วก็อยู่ด้วยบรรยากาศที่สวยงามด้วยแบบชอบของน้องปานค่ะ เนี่ย น้องปานนะคะ เคยปีนขึ้นไปตรงเนี้ยนะ แล้วก็ จะเห็นตัวอะไรอ่ะ ตัวแมงตะขาบอยู่ตรงนั้นนะ กลัวมากมันก็มีไข่ด้วยนะ อ่าน้อง อ่า บอลนะคะ เอาส้วนขึ้นไปแล้วก็ขุดขุดบ่อนดินเนาะ แล้วก็ทางขึ้นไปก็ยากด้วยนะคะ กลัวด้วยน้องปานะคะ ไม่ไม่อยากขึ้นไปแล้วเพราะว่าตอนนี้ไม่มีใครขึ้นไปแล้ว แล้วก็ไม่มีใครมา มากวนตรงนี้อีกแล้วก็เขาก็ไปเล่นอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคน เนี่ยตอนนั้นมีงูอยู่ตรงเนี้ยนะ งูดำด้วย กลัวมาก มันกำลังจะกินกบค่ะทุกคน ดีนะ น้องปานรู้ ที่ กบร้องออกมา น้องปานก็เลยไปดูว่ามันมีอะไรเกิดขึ้น ก็มาเห็นเลยนะคะทุกคนว่ามันกำลังจะกินกบ กำลังจะ ไปอ่ะทุกคน อันนี้ก็คืองูใช่ไหม งูแล้วก็มันก็จะมีกบประมาณแค่นี้เอง แค่นี้เหรอ มันก็ไม่รู้แล้วมันไปไหนค่ะทุกคน จะบอกเลยว่าอันตรายมากงูเนี่ย เดี๋ยว ตอนเนี้ย ทุกคนรู้ไหมว่า ดินอยู่ตรงเนี้ยกว้างมาก และเหมาะสมที่จะทำบ้านที่ใหญ่มากๆเลยนะคะทุกคน ปลูกอะไรก็ปลูกได้เลยนะคะ เพราะว่าดินกว้างมากเลยค่ะ นี่ ดอกไม้สวยมาก อืมติดใส่ตรงเนี้ยสวยเหมือนกันนะ นี่สวยไหมน้อง น้องปลาใส่สวยนะคะ อีกฝั่งค่ะ วันนี้น้องปาน มานอนอยู่ เรือนแม่ตู้ค่ะ อืม คนละสีกัน สวยมากเลยค่ะ ทุกคนว่าน้องปานสวยไหมคะ นี่เลย วันนี้น้องปานไม่ได้ไปนอนอยู่บ้านค่ะ เพราะวันนี้น้องปานสอหลีมาก็จะได้ถ่ายคลิปด้วย แล้วน้องปานถ่ายคลิปนะคะ ก็ดีใจที่ เอฟ ซี มาดูน้องปานแล้วก็คอมเมนต์ให้น้องปาน ที่น้องปานดีใจมากๆเลยนะคะ คอมเมนต์ที่น้องปานชอบเลยนะคะทุกคนน้องปานก็มีแรงใจทำคลิปตลอดเลยค่ะทุกคน บรรยากาศตอนแลงนะคะ ก็ <laughs> ยุงก็กัดนะคะทุกคนมันมียุงเยอะมาก ฟ้าเริ่มมืดแล้วก็มียุงเยอะๆนะคะทุกคน <laughs> โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะคะทุกคน ถ้า เอฟ ซี อยากให้น้องปานถ่ายคลิปอะไรก็คอมเมนต์ลงมาใต้คลิปเลยค่ะ คลิปนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ